สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์วันนี้ค่ะ โอ้โห คันนี้ขอเป็นคันสุดท้ายของคืนนี้แล้วกันนะคะ กับการติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ดู 4 in 1 50 วัตต์ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ คันนี้เป็น Forza 300 นะคะ พี่ขวัญตั้งไฟให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือเรามาให้ดูลำแสงค่ะ ลำแสงจริงเวลาปรับใช้งานบนท้องถนนนะคะว่ามันเคลียร์ทางแล้วก็ไม่แยงตาเวลาขับขี่นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังว่าความสว่างเนี่ยขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ อันนี้ลำแสงสีขาวค่ะนะคะ แล้วก็ลำแสงเวลาขอทางพักไฟสูงได้เลย ติดไฟสูงได้เลยนะคะ พร้อมกับสเต็ปพิเศษค่ะ ครึ่งขาวครึ่งเหลือง นี่เคลียร์ทางชัดเจนมากๆเลย เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใด
วันนี้ไม่มีแรงจะบอกว่าโคตรมัน
สนใจ <laughs> วันแรกก็รับน้องเหรอ
สปอร์ตไลท์ดีๆอย่างนี้ไม่มาทำกันไปทำร้านไหนวะโคตรมัน
นี่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์แบบนี้
เออ
ขับขี่ปลอดภัย เดินทางปลอดภัย ขอให้คิดถึงไฟร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ